สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ตอนเช้าอากาศ ค่อนข้างฝนปุยปลายนะครับ ตกลิ่นๆแล้วครับ เริ่มแรงขึ้นแล้ว ประเด็นครับอยู่กับทีมงาน เด่นดินด่วนนะครับ รถเสียเด็ด
ก็ใส่เป็นว่า
เหมือนเดิมครับหน้างานอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็วิ่งงานวันที่สองครับเจ้าฟ้าใส มากับทีมงานนะครับมากับทีมงานเสียบูม แล้วก็เสียบีเกษตรวิสัย เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกของวัน ตอนนี้ฝนตกนะครับ ลินลิน อ่าเที่ยวแรกเราจะไปลง อีกที่หนึ่งก่อนนะครับไม่ได้ไปลงแปลงใหญ่อ่ารถไถกำลังเคลียร์หน้างานครับ เมื่อคืนก็ฝนตก ประมาณสี่ทุ่มครับตกประมาณครึ่งชั่วโมง แรงเลยครับค่อนข้างแรงเลย เสียบูมครับ บาดเจี๊ยบ ฮิโน่ เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยยี่สิบห้าแรงม้าครับคันนี้ remap ด้วย แล้วก็เทอร์โบแต่ง แล้วมาแล้วใส่โบยังก่อน รถเสียบูมไหม
จักแล้ว จำบ่ได้วะ
<laughs>
อยากได้คือเขามันสิจำบ่ได้
เออ
จำมาจำยี่ห้อนี่มันอยากได้หรือหรืออยู่
อันนี้ก็รถเท่าแก่ครับ รถดำเท่าแก่มีสองคันครับสีเขียว ทีมงานเด่นดินด่วนครับ รถขุดก็จะเป็นเจ้าแคท สามหนึ่งสาม ดี สอง ซี จี
ใส่ก่อนซะ
อะไรแพงเอาเรื่องนะคันนี้
ใส่ก่อนซะ
ตามคิวตามคิว
เอาผู้ใดไปก่อนตีก่อนเด้เห็นบอกว่ามันติดเพื่อมีคนทำทุกคน
เออ ให้มันติดโหลด อาจารย์เสียถ่ายคลิป
เออ
ขับโดยเท่าแก่ครับคันนี้ รถขุด เท่าแก่ขับเอง
เร็วอีหลีเลย
เร็วเร็วเร็ว ถือว่าจวดเลยอ่ะ
เยอะได้เล็งจำ
บุ้งกี้นี่เทียบเท่าซานี่เลยเนาะ
ซ่านี่ร้อยสามหาดิ มันซ่านี่สองร้อย ศูนย์จุดหกคิว
บุ้งกี้ใหญ่เลยนะครับ เทียบเท่ากับซานี่เลย ศูนย์จุดแปด เนาะ
ศูนย์จุดหก
มาถึงเหรอ
หกคิว
ศูนย์จุดหก คิวฮะ หกฟัน
เนี่ย พี่แค่นี่แหละใส่พัน
หกฟันเล็ก
รถหน่อยก็ใส่หาพันเลย
ที่ใส่ฟันเยอะก็เพราะ จะได้ขายอะไรเยอะ
เปลี่ยนเดียวต้องเปลี่ยนเดียวนะโหว่าเปลี่ยนเดียวนะ
เออ นี่ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งนะครับ รถขุดเนี่ย หมื่นอัพครับ แค่กองไฮดรอลิก พวกชุดกองก็ กองไฮดรอลิกตัวเล็กอ่ะสี่พันห้านะ กองตัวเล็กตัวนอกอ่ะสี่พันห้าเลย
เบิ่ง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 ยำยำยำเลยเนาะ
ตัวหนึ่ง อ่า น้ำฝนเข้ามาครับ คิวต่อไป มาดูออกตัวกันฮะ เจ้าฟ้าใส เมื่อวานออกตัวต้องกระโดดครับ ต้องกระโดดออก ออกตัวนิ่มๆไม่ได้ ถ้าไม่กระโดดออกนะครับ ออกไม่ได้เมื่อวานเนี่ย
แม่จะพัดเดียวเลย
ยืนตรงที่น้ำชุ่มๆครับ ตรงแมคโครยืน เมื่อวานได้สิบเอ็ดเที่ยวนะครับ เจ้าฟ้าใส ขา วิ่งขาเดียวเจ็ดโลครับ ไปกลับก็สิบสี่โล จากหน้างานมานี่
ทำมาหากินสวยกันครับ
หน้างานก็ถมปตทครับ ทางเข้าอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เขาจะทำปตทขาเข้าอำเภอสุวรรณ เพราะว่าตอนนี้ปตทมีแต่ขาออก
แรงครับแรงครับ เครื่องท้ายใหม่ครับ
เอาเอาคลิปเด็ดหน่อยเด้อ เอาคลิปเด็ดหน่อยเด้อ
รีวิวเครื่องถ่ายใหม่เด้อ
เอาครับ ดูดูฝนตก
กินแล้วแต่
วิ่งได้สิบเอ็ดเที่ยวนะครับ เมื่อวาน แต่ วิ่งสายครับ เมื่อวานมาวิ่งสาย วิ่งประมาณเอ่อ เก้าโมงครับ แปดโมงเก้าโมงมาถึงหน้างาน น้ำมันหมดไป ประมาณ พันสองครับ ประมาณพันสองได้สิบเอ็ดเที่ยว
ไปไป ว่าเสียงครับ
น้ำมันก็เฉลี่ยใส่เที่ยวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เออโอ้
ดูเนิร์ดครับทางเนิร์ด ดูจะลั่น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 ตลอดทางเลยนะครับ ถ้าวิ่งเส้นนั้นน่ะเนิร์ด ท่อนี้ลั่นต่อเนื่องครับ ตอนเช้าๆก็ควันขาวออกนิดๆเครื่องยังไม่วอร์มเท่าไหร่ อันนี้จอดรอกันครับเราจะไปลงหน้างานห้าเที่ยว ไปคนละเที่ยว เดี๋ยวค่อยไปลงแปลงใหญ่กันต่อครับ อ่ะคิวต่อไปรถเสียบีที่เด็ดเกษตรวิสัยนะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็ว เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ remap ด้วยเพิ่มแรงมาสองสี่ ตัวนี้เครื่อง remap แล้วเป็น สองสี่นะครับ สองร้อยสี่สิบแรงแต่เป็น เจ็ด อี ขอฟังเสียงโบหน่อย
ต้องไฟหนาลงเพื่อ ไม่ได้เป้าหัวนะ
สวยๆ เจ้าบ่เอาควันดำมันบ่
ว่า
อืม
เซฟใส่งานไง
ก็บ่ใส่ควันดำมา มันจังแรง
น้ำตั้งแต่ก็แรง
ปล่อยน้ำมันลงเยอะๆ รถจังแรง
นะครับวิ่งเส้นวันวันลงไฟครับ สามเก้าครับถ่ายได้ครับ เราเจอรถคนดังด้วยนะครับวิ่งด้วยกัน
ชมชมชมรถขุดกันครับ ดินตรงนี้ก็ซื้อนะครับ
ยัด
ซื้อกับเจ้าของนา เพราะว่าดินช่วงนี้หายากมากครับ หน้าฝน ตรงนี้ขุดเป็นสระนะครับ ดูฝีมือเลยครับ เป็นสระลูกหนึ่งก็เป็นพักขึ้นมา ทำสระทำนา โอ้ฝนเริ่มรินแรงแล้วครับ เริ่มตกแรงแล้วนะ นะครับ ถ้าเห็นกล้องเนี่ย ฝนตกแล้วเนี่ยครับ รินต่อเนื่องเลย ไม่ไหวแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ